สวัสดีสสดค่ะโมค่ะเนี่นะครับวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆออกกาลังกายที่บ้านกันท่าของวันนี้ทุกท่าเนี่ยจะเป็นท่ายืนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะใช่ก็จะเป็นการบริหารเบิร์นไขมันทุกส่วนกระชับทุกมัดกล้ามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงป p p e บ body หรือช่วง l o w ์บ body นะครับมือใหม่สามารถทําตามง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์น,<ช>นะครับใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะออกกาลังกายกันทั้งหมด25นาที25ท่าท่าละ45วินาทีพัก15วิ15น,า15นาทีนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ ไปเริ่มกันได้เลยนะคะลุยครับผมเท่ okay. าแรกนะครับเราจะเปิดด้วยท่า Run in p l a c e คือการวิ่งอยู่กับที่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวอร์มอัพก่อนที่เราจะไปเริ่มท่าย,กยากๆกันนะครับน,นี่เป็นการเหมือนเราจ็อกกิ้งอยู่กับที่ซอฟก่อนเอาท่าแรกใช่ค,ค่อยๆเล่ร่งอัตราการเต้นของหัวใจของเรานะครับให้อยู่ในระดับที่มันมากขึ้นนะครับทำให้ร่างกายเริ่มปรับโหมดเข้าตู่ เรียกว่าเบิร์นไขมันนะครับแล้วก็ทําให้ปอดกับหัวใจของเราแข็งแรงทําให้รูปร่างของเราฟิตขึ้นนั่นเองนะครับก็สอสาท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นการวอร์มอัพทั้งหมดเลยนะครับ lucky, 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 ทางง่ายๆนะครับก่งมากโอเคท่าที่2ก็คือท่าวินวิวนะครับยืนขากว้างกว่าช่วงวอวไลกางแขนออกให้ แหวมือออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแตะสลับซ้ายขวานั่นเองนะครับคล้ายๆเราเซิรฟ์รฟเแตะสลับซ้ายก่อนขึ้ขวาซ <Hi. S 1> ้ายเหอกขึ้นนะครับกลับมายืนในโพสเชอร์ปกติพับตัวลงไปคุณจะรู้สึกยืดบริเวณหลังขานะครับโดยเฉพาะ ช่วงสะโพกของเราแล้วก็ช่วงหลังล่างนั่นเองนะครับพยายามอย่างงอหลังแอนอกไว้เยอะๆยกสะโพกสูงไว้ตลอดนะครับผมท่านี้นะคะก็จะทำให้หลังคันสึกชิดนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มท่าถึงครับผมปึ๊บยี่สนาทีวันนี้สบายๆทำได้ทุกคนนะครับมือใหม่ออกกำลังกายที่บ้านโอเคฮฮูู้ ต่อไปนะครับคือท่าสควอต e ีทูเอลโบโนั่นเองนะครับขึอ่าคราวนี้เนี่ยเป็นการสควอตแล้วทวิสท,ทำตัวอ่ะยืนขากว้างกว่าช่วงอะไรเล็กน้อยย่อนคอรลงไปปึ๊บมือแตะหูไว้ตลอดเลยก็ได้นะครับย่อนสควอต e ีท o เอลโบโท้ายขวาสคอร์ยขวาตอนต้านหายใจเข้า ออกแรงหายใจออกนะครับความเร็วเนี่ยสามารถใครสปีดอัพได้เร่งไปเลยนะครับผมใครทําไม่ไหวทําช้ากว่าผมก็ได้นะครับมันจะทําให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะครับในการออกกายของผมเบิรอ์เอานะครับมือแตะหูไว้เลยเชิดอกไว้ตลอดหลังตรงแอนโกขึ้นหลังเป็นเส้นตรงฮึบเ็ลำตัวเอะนะคะฮึบวันนี้ก็เน้นช่วงเอวกับช่วงล่างหน่อยนะครับ โอเควันนี้ก็จะเป็นการขอกกลงกายแบบยืนด้วยส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีท่านอนก็สําหรับใครที่ไม่มีแมตนะครับอยาขอกลงกายแบบยืนก็สามารถทําได้ถ้าต่อไปก็คือจัมแจ็คฟรีเมนจินกระโดดตบสองครั้งแล้วก็มาทำเลยกันปึบหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่องท้ายขวาฮึบปึบึบ ต้งทึบฮึบตั้งตั้วันนี้ก็จะทวิสซมำตัวเยอะเลยนะครับเน้นช่วง <L F S 1> เอวของเราเอฟเอสเบิร์นไขมันพยายามเก็งข้ามนื้อหน้าท้องเยอะๆทำให้ท้องเราทำงานมากขึ้นปายทุกคนยกเข่าขึ้นมาสูงๆเลยถ,ถ้าเราหายใจออกใช่ โอเคถ้าต่อไปรีเวิร์สหลังซ้ายครันช์นั่นเองนะครับเริ่มจากทา่าด้านซ้ายก่อนนะครับก้าวไปปุ๊บแล้วก็บิดลำตัวนะครับยกเข่าทะแยงเต็นตัวมือแตะใบหูเลยกลา้าวท <ไป S 2> ้าไปาด้านหลังฮึบก้าวกลับขึ้นมาแทางเขา่าปึบทีละข้างช้านะครับไม่ต้องรีบแข่งกับตัวเองตารช้าๆหลังตรงแนนอนโขึ้นปึบ เท,ท้าที่จะได้ก็จะเป็นขาขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นการสุกพลั้งไปในตัวด้วยฮึบใครไม่ไหวมทูทำม็อปชั่นง่ายให้ดูหน่อยการล้างอย่างเดียวพอฮึบเก้ากลับขึ้นมาใช่อ่าได้สองออปชั่นนะครับตามความไหวเลยใครไม่ไหวทําตามแบบโมนะครับใครไหวทําตามผมเลยคอยทีเอามาฮึบ โอเคคราวนี้ด้านขวานะครับไปเดี๋ยวโมโทำออปชั่นง่ายแล้วกันเนาะเพื่อนๆใครที่ทําตามที่บ้านแล้วทําไม่ไหวก็ทําตามโมได้นะครับทําตามได้แน,น่อนอน25นาทีฮึบไปชุบออปชั่นง่ายกว่านะคะทำรีเวิร์สลันเฉยๆนะคะแบบโมโเลยกรวเท้าขวาไปได้านหลัง <C yr us> เข่าเกือบแบบพื้นใช่เชิดหน้าอกไว้ตลอดนะครับประร้านตัวไว้เก่งท้องไว้นะครับจะทําให้เราก้าวเท้าไปด้านหลังได้นิ่งมากขึ้นนะครับสิบวินาทีเก่งมากเพื่อนโอเค ถ้าเราไปกระโดดตบนะครับอันนี้ก็ท่าเบสิกเลยทำได้ทุกคนแน่นอนใู้ระหว่างนี้ใครเหนื่อยก็พักดื่มน้ำได้นะครับเตรียมผ้าขนหนูกับน้ำไว้ก็จะดีนะครับสำหรับพวมเขาไปจิ้มตัวฮอาหมูทำาอออชั่นไงให้ดูหน่อยอ่าก้าวใช้ขวาแบบนี้นะคะซ้าขวาใครไม่ไหวแบบโมดได้เลยนะครับ นี้ก็จะไม่มีแรงกระแทกใครน้ำหนักตัวเยอะเล่นรอบปวดเข่าก็ให้ทำแบบโมได้เลยนะครับออปชั่นไม่กระโดดนะคะก้าวเทาไไปด้านขวาด้านซ้ายแบบนี้เก่งมากครับสู้ๆครับข้าทุกคน5นาที ต่อไปไฮนีเดี๋ยวโมท,ทำออปชันแบบง่ายไฮนี Hi ก็ยกเข่าขึ้นมาเนาะแต่ประมาณช่วงสะโพกของเรานั่นเองเป็นตัว,ตวไปไพยายามเก่็งท้องไว้ออปชันง่ายก็ต้องยกเข่าสูงๆุงเลยนะคะใครไหวก็แบบนี้ได้เลยนะคะคุณครัทุกคนวันนี้ต้องอย่าให้เกิน300แคลอรี่อย่างต่ำนะครับ ออกกังไกสามารถทําทุกวันได้เลยนะครับหรือจะพักหนึ่งหรือสองครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้สําหรับการทำโฮมเวิร์กเอาทา์ดีโอแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปนในตัวด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกอร์ดับเบิลแจ็คนะกระโดดตบสองที่เต็มตัวเริ่มแจกสกอร์ก่อนสกอร์ดหนึ่งทีกระโดดตบสองทีหนึ่งสองสกอร์ดหนึ่งทีกระโดดตบสองทีสกอรหนึ่งทีฮึบเก่งมาก,ก,กเน้นเบิร์นไปด้วยนะครับแล้วก็ ไปชับช่้งล่างวันนี้นึกสู้ๆมองขาเป็นไงบ้างฮะ,เ,งะ,ะเริ่มเมื่อยแลวใช่ไหมเมื่อยขาหรือว่าเหนื่อยมากกว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลยอหรอี <c oughs> ทีทีเอาโอเค ต่อไป step back D drive นะครับก็เริ่มจากด้านซ้ายเนาะวิ่งตัวเ,วเร็วๆปึ๊บเตรียมตัวนะครับไปซ้ายก่อนเลยไปปึบวิ่งตัวเยอะๆปึบวางเท้าให้มันคงแล้วก็ยกเข่ากลับขึ้นมาพร้มก,ก,กับเกรงกำเน้อท้องด้านข้างถ้านี้ปิดตัวเยอะๆได้เลยนะคะปึบ เก่งมากยามากทุกคนูงไปด้วยกันเกือบครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียวบางคนบอกยังไม่เหนื่อยเลยนะครับ <c oughs> ฮึบฮึบฮึบสุดยอดโอเค แล้วไทยทำสลับข้างกันบ้างชิวๆวันนี้ชิวๆดัน,นขวานะครับเป็นตัวตั้งท่าเลยไปชึบชึบป,ป,ปิดรับได้เลยตามความฟิตของแต่ละคนเลยนะครับใครฟิตเยอะจะปิดรับไปได้เลยนะครับใครเหนื่อยก็ทำช้ากว่านี้ก็ได้นะครับ เก่งท้องจังหวะที่เรายกหัวเข่าขึ้นให้สูงครับแล้วเก่งกำเนื้อท้องด้านข้างหายใจออกตอนที่เรายกเข่าขึ้นฮึบฮึบฮึบเนื่อเริ่มเยอะเลยนะสาม คอสทันชตออไปยอดสคอร์สขึ้นมาหนึ่งทีต่อยซ้ายขวาแล้วยอดสคอร์สกลับลงไปนะครับเต็มตัวไปเต็มสคอร์สต่อ,ตอ,อซยออซ้ายขวาคอสต่อยซ้ายขวาย่อนก้นลงแอนอุขึ้นใครทำสคอร์สไม่ไหวให้ย่อดทิศเดียวก็ได้นะครับทำแบบโมได้เลยใครไหวย่อลึกๆแบบผมได้เลยนะครับเอาตามความไหว คอร์สนี่จริงมีหลายระดับก็จะมีตั้งแต่ระดับคอร์ดเออร์คอร์ดฮาร์ปคอร์ดฟูลคอร์ดนะครับฟูลคอร์ดก็คือลงแบบผมนะครับลงลึกไปเลยคอร์เดเออร์คอร์ก็คือแบบที่โมทาลงประมาณนิดหน่อยนะครับแต่จริงมีลึกกว่านั้นอีกเขาเรียกว่าแอสซูคลาสก็คือ A อทูจีนะครับลงลึกก้นเกือบถึงพื้นเลยนะครับอันนี้อยู่ที่ความยืดหยุ่นนะครับของแต่ละคนโอเคต่อไปแบ็กลัง จากด้านซ้ายก่อนเนาะคือเท้าไว้ที่เอวแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายไปก่อนสุดทีละข้างนะครับเต็มตัวไปึบเฟเลืมเก่งท้องเก่งมากครับเพื่อนๆไปต่อนะครับเช็ดอกไว้ตลอดทุกช่วงของการฝึก ด้านหลังชัก้าหลังตรงหนักขึ้นดีครับผมเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะฮะเก่งมากส่วนใหญ่การออกกายแบบยืนก็จะเป็นกล้ามเนื้อช่วงด้านบนเอ้ยช่วงด้านล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าการที่เราจะฝึกช่วงอัปเปอร์บอดี้เราจะต้องนอนลงกับพื้นนะครับส่วนใหญ่โอเคต่อไปด้านขวานะครับก็ท่าเหมือนกันเลย มาไปงมากครับสามสิบวินาทีสู้สูู้ สะโพกลงน้ําหนักที่ลงก็คือเท้าที่อยู่ด้านหน้านะครับเท้าด้านหลังเอาไว้ประคองเฉยๆน้ําหนักลงกลางเท้านะครับไม่พุ่งหัวเข่าไปด้านหน้าไม่ทําหลังคอบนะครับน้ําหนักลงกลางเท้าพอดีโอเคท้าต่อไปซ้ายหลังท็อปนะครับเริ่มจากด้านซ้ายก่อนซ้ายลังท็อปก็แบบนี้ฮึบโยนกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ก้าวกลับไปท่านี้เหนื่อยหน่อยจะเป็นท่าที่ได้เต็มตัว ืออยู่ที่หน้าอกนะครับก้าวเท้าไปยอนส,สะโพกลงกระโดดกลับขึ้นมาซึบยยอนส,สะโพกลงาช,าช้าๆเชิดอกหลังตรงโดดส,งสูงๆการลงช้า,ชาไม่ต้องรีบนะครับท่าน,นี้เป็นท่าที่เหนื่อยซึบลงตามความไหวของตัวเองเลยนะครับใครลงลึกได้ลงลึกไปเลยแต่สาคัญคือน้าหนักที่ลงเนี่ยจะต้องลงที่กลางเท้านะครับเหมือนกันของนี้ไปตามปลายเท้าเลยก็ยืในในคล้ายท่าซุโม ้าต้งสองข้างเฉียงประมาณสี่าองศานะครับเปิดปลายเท้าเยอะๆฮึบฮึบ,บ,บที่อาแขนโอเคนอันนี้ข้างหนึ่งเป็นตัวสาม สิงขาขอัช่วงอะไรดันตัวไปด้านขวาช้าๆก้าวกลับขึ้นไปกระโดดปึ๊บยันตพวลงปึ๊บปึ๊บทึ๊บทึ๊บกระโดดวางตัออรงหนักขึ้นไปไม่หมโตนะ เดินสู้สบายสบายฮึบเก้าคระปุกฮึบฮึบโอเคต่อไปซูมอ่คอร์สซ้ายคิกสายคิกด้านซ้ายก่อนนะครับก็ยืนหากว้างช่วงหัวไหล่เปิดปลายเท้าขี่ท่าองสาเหมือนกับท่าเมื่อกี้เลยนะครับแต่เราจะเป็นการเตะไปด้านข้างด้วย มืออยู่ที่หน้าอกนะครับย่อนซูโมสคอเตะด้านซ้ายยกขึ้นไปสูโมสคอเตะยกเท้าขึ้นไปตาลงให้ช้าเตะขึ้นไปนะครับท่านี้ก็ซูโมขาก็จะกว้างกว่าช่วงหัวไหล่หน่อยนะครับแล้วก็เปิดสีผ้าศาได้เลยนึกท่าคล้ายๆที่ซูโมเวลาแข่งขันกันนะครับยกเท้าซ้ายขึ้นไปสูงออกทางด้านข้าง พร้อมกับหายใจออกแล้วเ,เราเกรงกล้ามเนือ้อข้างที่เรายกนะครับตอนลงเี้ยหายใจเข้าออกแรงหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนะครับการหายใจเป็นไปตามแต่วก็วจะทําให้ง่ายขึ้นนะครับที่อา้าวโอเคทำด้านขวาบ้างได้หไหมสุดสด้านขวานะเต็มตัว ่ะไปสุมออดคอร์สเตะด้านขวาขึ้นสูง้าลงสมออคอรสขวาขวาขึ้นดีฮึบมงานทุกคนเดิววนดววไปฮึบไปขาขวาฮึบฮึบ เลยเจ็ดนาทีนะครับโค้ดเอานี้ยี่สิบห้านาทีขาที่ทึบโอเคต่อไปท่าสควอตจัมท่าน,นี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับก็สควอตแล้วเป็นการกระโดดขึ้นขนไม่หน่อยครับเ,เหนื่อยเยอะมากก็เดี๋ยวท่าเดี๋ยวมโมโธทำเจลเล็ตชั่นง่ายให้ดูนะครับก็เป็นการสควอตบอดี้เวทธรรมดาส่วนผมสควอตจัมมาทึบ จับขึ้นไป้างจะซ้าหลังตง๊ะแนวออขึ้นนะครับฮึบคอรดโดดพอร์ดกระโดดพอร์ดกระโดดพอร์ดโดดฮึบไปสบายมากสปอตหนักแล้วบริเวณนี้ สบายสบายฮึบหลังตรงแอนโกขึ้นฮึบโอเคขอาไปโอ้โหเฮดแจ็คนะครับก็กระโดดแล้วกางขาเอาแขนลงมาคล้ายๆ่ากระโดดตบนะครับเต็มตัวเต็มตัวมือชูขึ้นเลยกระโดดกางขา <ersch> ตใช่ยายามอย่ากลั้นหายใจช่วงหลังก็พูดน้อยลงหน่อยละเริ่มล้าเริ่มล้าฮิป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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยทำได้ทุกคน ห้าวิโอเคดีต่อไปพัสสฟีดวิ่งอยู่กับพี่นะครับ <c oughs> ตัวมาปฟาสพัสดฟีดเลยฟีดอัพเช็กอกขึ้นเจงท้องหายใจเข้าออกไปวิ่งกับพี่นะครับ ซอยเท้าให้ไหวใครยังไหวก็ปีดอัพได้เลยนะครับยิ่งเราซอยเท้าไวรีเร็วขึ้นเนี่ยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะครับสูส่ๆนะครับไกลแล้วเหลือไม่เกิน5นาทีแล้วเก่งมากทุกคนถ้ามาใครทําได้ถึงตอนนี้นี่ร่างกายของคุณนะครับได้คะแนนไป8เกิน8คะแนนแน่นอนเต็มสิ โอเคต่อไปสควอตเฟสก็เป็นการย่อสควอรครับแล้วชูมือขึ้นไปให้สุดนะครับวันนี้สควอตนี้เกิเนเป็นติดเกินติดท่านะครับขาที่แบบสั่นแล้วอ่ะมายืนยอกว่าเอาช่วงอ,อะไรยอร้อนสะโพงไปซึบชูแขนทขี่ต้องสองข้างขึ้นนะครับเหยียดยืดแขนให้สุดหายใจออกตอนต้านหายใจเข้าเคลือ,อกไว้ตลอดหลังตรงน้ำหนักลงกลางเท้าไม่โน้มตัวไปน้านหน้า นะครับหย่อนมาทั้งสะโพกหน้าอกลงพร้อมกันนะครับไม่โน้มตัวไปด้านหน้านะครับใครอยากลงได้ลึกขึ้นเนี่ยแนะนําถ้าสควอตก็ให้ยืดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะช่วงสะโพกนะครับบางทีมันตึงตัวอยู่ก็ถ้าเรายืดแล้วเนี่ยทำให้เราลงตะขอได้สวยใช่ลึกขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นทําให้ไม่ปวดหลังล่างนั่นเองนะครับ ต่อไปฮิวทัชคอรจัมนะครับก็แตะด้านซ้ายก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นเนาะก้ขวาแตะข้อเท้าซ้ายก่อนึบกระโดดยึดแขนขึ้นแตะขวายึดแขนขึ้นทึบพับตัวลงไปเชือดตกขึ้นหลังตรงไว้นะครับเชือดตกไว้โยนสะโพกลงเชือดตกไว้ เทอที่เทอที่สุสสดสคอตทีมตัวนะครับเอาก้าวเท้าซ้ายก่อนนะไปด้นขาอ่ะย่อ,ยอสควอตหนึ่งทีฮึบเอาเท้าซ้ายไปด้านขวายันตะโพงลงมายออ่อสควอตหนึ่งทีเอาเท้าขวาไปด้านซ้ายนะครับทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ใครไม่ไหวเฉพาออยู่กับพี่ก็ได้นะครับใครไหวตามมาเลยนะครับป, <está S 2> ปึ๊บปึ๊บคอยสองที่มาหนึ่งคอยที่ที่เอา้า โอเคอไกลแล้วเดี๋ยวท่าสุดท้ายนะของวันนี้ก็จะเป็นจัมโรมนะครับคือท่ากระโดดเชือกน,นั่นเองก็เป็นท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับเก่งมากวันนี้เบิร์นไปรับรอง300แคลอรี่แน่นอนนะครับดูจากเงือผมไปแฮปปี้เลยนะครับออกกำลังกายเสร็จแล้วก็แนะนำให้ทานอาหารด้วยนะครับ เติมพลังงานกลับเข้าไปเติมาสารอาหารกลับเข้าไปร่างกายจะได้แข็งแรงนะฮะไม่ควรอดอาหารนะครับหลังออกกำลังกายเนี่ยผมให้เป็นมื้อที่จําเป็นที่สุดเลยนะครับใครอยากสร้างกล้ามเนื้อแนะนําให้เติมโปรตีนเข้าไปด้วยนะครับผมสิบวินาทีฮึบ โอเคเก่งมากไฮไฟโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับผมเอา25นาทีวันนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายแบบยืนเบิร์นทุกส่วนนะครับโดยเฉพาะช่วงล่างบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเหนื่อยมากๆนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้นะผมต้องขอขอบคุณทาง d ัชมิวไฮโปรตีนเวฟพัสนะครับเป็นผู้สนับสนุนคลิปนี้นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับรสชาติที่ผมถืออยู่เป็นกลิ่นอมอนอันี้เป็นรสชาติใหม่นะครับ ถ้าได้ชิมแล้วเนี่ยหอมอร่อยกว่าที่เคยลองแน่นอนแล้วตัวนี้นะครับมีโปรตีนสูงถึง28กรัมนะครับเหมาะสําหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะกระชับกล้ามเนื้อนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อทําให้รูปร่างดูฟิตอด์เฟิร์มมากขึ้นเนี่ยตัวนี้มีโปรตีนสูงมากๆและที่สําคัญนะครับมี b c a a ด้วยนะครับช่วยป้องกันการสูญเสียของกล้ามเนื้อแล้วก็ทําให้ร่างกายของเราหรือโคบอลี่ได้ไวขึ้นนั่นเอง และตัวนี้นะครับเหมาะสําหรับคนที่ต้องการควบคุมแคลอรี่นะครับล้วต้องการเป็นสายลีนหรือสายเฮลตี้นะครับตัวนี้เป็นสูตรไม่เติมน้าตาลทรายพลังงานเพียงแค่170แคลอรี่เท่านั้นเองราคา39บาทเทียบกับโปรตีนที่ให้มาบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนั่นเองนะครับก็เรียบร้อยนะครับตอนหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะครับและออกกาลังกายสม่ําเสมอนั่นเองนะครับเรียบร้อยอย่าลืมกด s c r i b e ผมผ่านช่องทาง u t u b e Facebook Instagram ในฟิตเจอกัในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ